เครื่องยอด คือส่วนของเจดีย์สีทองอร่าม ที่อยู่ด้านบนสุดตรงกลางของอาคารสัปปายะสภาสถาน มีความเด่นชัดที่สุด เครื่องยอดนี้เปรียบเสมือนเขาพระสุเมรุ อันเป็นศูนย์กลางของจักรวาล และเป็นที่สถิตแห่งเทพสูงสุด มีความสูง 79.73 เมตร หากรวมส่วนฐานด้วยจะสูงถึง 134.56 เมตร มีองค์ประกอบและชิ้นส่วนต่างๆ ของอาคารเครื่องยอดทั้งหมด โดยใช้ทองเหลืองกว่า 600 ตันในการปั้นแบบ ซึ่งผู้ออกแบบเครื่องยอดก็คือรองศาสตราจารย์ ดร.ภิญโญ สุวรรณคีรี และอาจารย์เผ่า สุวรรณศักดิ์ศรี ศิลปินแห่งชาติสาขาสถาปัตยกรรมไทย ได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบอิงคติความเชื่อทางศาสนาตามหลักไตรภูมิ สะท้อนให้เห็นถึงการประกอบคุณงามความดี ทำให้เป็นสถานที่ที่ใครทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เครื่องยอดมีเอกลักษณ์แบบสถาปัตยกรรมไทย โดยลวดลายที่ใช้ในการออกแบบเครื่องยอด เป็นรูปแบบพุทธศิลป์สถาปัตยกรรม เน้นความละเอียด ความปราณีต ตามแบบของช่างหลวงโบราณ ผสมผสานลวดลายไทยต่างๆ เข้าด้วยกัน อาทิ ลายลูกฟักก้ามปู ลายประจำยามก้านแย่ง ลายพุ่มข้าวบิณฑ์ หรือการออกแบบเครื่องยอดเป็นลักษณะของเจดีย์จุฬามณีย่อมุมไม้ 12 บริเวณเครื่องยอดระดับที่ 4 ออกแบบเป็นซุ้มจระนำที่มองเห็นได้ทั้งสี่ทิศ ซึ่งความหมายของซุ้มจระนำคือ ซุ้มคูหาท้ายวิหารหรือท้ายโบสถ์ มักเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูป ภายในเครื่องยอดเป็นโถงพิธีสำหรับใช้ในพิธีเปิดประชุมรัฐสภา โถงพิธี พื้นที่ภายในเครื่องยอดเป็นโถงใช้รองรับภารกิจสำคัญของประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีพิธีเปิดประชุมรัฐสภา พระมหากษัตริย์จะเสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์ประธานประกอบพิธีเปิดประชุมรัฐสภา ภายในโถงพิธีแบ่งเป็นพื้นที่สำคัญสองส่วนได้แก่ โถงพิธีส่วนในใช้เป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์เมื่อเสด็จพระราชดำเนินไปในการเปิดพิธีประชุมรัฐสภา โดยเสด็จประทับเหนือพระที่นั่งพุดตานกาญจนสิงหาสน์บนพระราชบัลลังก์ภายในนพดลมหาเศวตฉัตรภายในพระวิสูตรที่กั้นระหว่างโถงภายนอกหน้าพระวิสูตร ภายในโถงที่ประทับมีกำแพงสามด้านที่วาดภาพเนื้อหาเกี่ยวกับทศชาติชาดก ซึ่งสื่อถึงทศพิธราชธรรมและบารมี10ที่บุคคลควรเจริญรอยตามทศชาติชาดก โถงด้านหน้าเป็นโถงพิธีด้านหน้าที่ประทับเมื่อมีการเสด็จพระราชดำเนินเพื่อทรงเปิดประชุมรัฐสภา โถงนี้จะเป็นท้องพระโรงสำหรับสมาชิกรัฐสภา คณะรัฐมนตรี คณะทูตานุทูตที่เข้าเฝ้ารับเสด็จและร่วมในพิธี